รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขออภัยที่ล่วงเกินครับท่านเจ้าสำนัก
ไม่เป็นไรเป็นกีฬา งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่า
ดีครับ ขอบคุณพี่คุณที่ยั้งมือผมไม่น่ามาลองดีกับพี่เลย
อ๋อไม่เป็นไรครับเราสงบศึกกันดีกว่า
ครับพี่
เออนั่งคุยกัน
ดีครับ
สบายๆนะครับ เต้ยใช่ไหมครับ
ครับผม
เต้ยใบพัด
ใบพัด
จริงๆปกติคงไม่ได้ อะไรนะทำงานเรื่องเกี่ยวกับต่อสู้ป้องกันตัวแบบนี้ใช้ศิลปะ
โอ้โหไม่เลยครับพี่ดูสารรูปผมนะครับผมแห้งแรงน้อยขนาดนี้จะไปสู้ใครเขาได้
ใช่คือเป็นนักเขียนใช่ไหมปกติเขียนอะไรอยู่บ้าง
เป็นนักเขียน ก็ที่ผ่านมามีเขียนวรรณกรรมเดินทางแล้วก็หลังๆเริ่ม
ครับ
สนใจมาทางพัฒนาชีวิต
ความหมายของคำว่าพัฒนาชีวิตอ๋อ
พัฒนาตัวเอง หนังสือแนว Self Development ครับ
อืมมีชื่อเสียงมาก ใช่ไหม
ก็เป็นที่รู้จักกันมากกว่าเล่มอื่นๆที่ผ่านมาก็เป็นการลาออกครั้งสุดท้าย
เป็นที่รู้จัก ครับ การลาออกครั้งสุดท้ายครับพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ล่าสุดเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากสำนักพิมพ์เป็นข่าวดีมากครับกำลังจะพิมพ์ครั้งที่40
ครับ เออ ครั้งที่40
ครับ
อ๋อนี่ไม่ธรรมดานะครับยินดีด้วย
ขอบคุณครับพี่
ครับแค่นี้ก็ชนะเราแล้วนะ มันเกี่ยวกับอะไรครับการลาออกครั้งสุดท้ายทำไมมันถึง ขายดีขนาดนี้
พูดง่ายๆอาจจะเป็นหนังสือสอนแหกคุกหนึ่งเล่ม
สอนแหกคุก
เพียงแต่ว่าคุกที่เราว่ามันไม่ใช่เป็นรูปกรงเหล็กในเชิงรูปธรรม
อืม อืม
มันเป็นอะไรบางอย่างที่ขังให้กับเราให้กับคนทำงานทั่วไปรู้สึกว่าผมไม่ชอบทำงานแบบนี้เลยเกลียดชีวิตตัวเอง
อืมเกลียดชีวิต
คือถ้าจะแหกคุกอะไรสักอย่างเนี่ยอยากจะแหกคุกออกจากสิ่งนี้ครับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ
อืม ครับ
เห็นอะไรก็บ่นไปหมด
อืม
คือมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อืม
ไม่เฉพาะแค่ตัวเราแต่มันเป็นบรรยากาศโดยรวมๆถ้าพี่คุณบอกว่าที่ผ่านมามีคนพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันมากเนี่ย
อืม
อาจจะเพราะเป็นเพราะบรรยากาศร่วมส่วนหนึ่งเวลาเราเห็นคนขึ้น status อาจจะบ่นชีวิตเบื่อนู่นเบื่อนี่เกลียดชังงานที่ทำเกลียดชัง
อืม อืม
โลกของการทำงาน
อืม
คำถามหนึ่งก็คือว่าเราหนีจากมันไม่พ้นแต่ทำยังไงที่เราจะอยู่กับมันได้โดยไม่ทุกข์ทรมานมากนัก
อ๋อหนังสือเล่มนี้เป็นคล้ายๆกับหลัก วิธีคิด กับการอยู่กับชีวิตแบบนี้หรือว่าสนับสนุนให้ออกไปจากชีวิตแบบนั้นเพราะว่าคำว่าการลาออกครั้งสุดท้ายนี่มัน
เป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งเลยคือไม่อยากเขียนเพื่อ
เหมือน
เอาใจคนหล่อแหละ
ครับ
คนไม่ขยันคนไม่มีวินัยอยู่แล้วเราไม่ได้อยากจะเอาใจคนแบบนั้นเพราะผมเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน
ใครๆก็บ่นได้เนอะมันก็มีเรื่องให้บ่นทุกวันแหละ
ใช่ ถ้าคือเราอาจจะต้องดูว่าบางอย่างมันก็ไม่ควรอดทนนะครับ
ครับ
แต่บางอย่างเราก็จำเป็นจะต้องอดทน
อืม
คือมันเป็นหนังสือที่บอกเล่าชีวิตในช่วง10ปีของผมที่ผมพยายามจะหารูปแบบชีวิตที่เหมาะกับตัวเองครับมันเป็นแค่รูปแบบชีวิตหนึ่ง
อืม
โดยเฉพาะตัวของเราที่เราเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นตัวอย่างที่
ทุกคน
บอกว่าทุกคนว่าทุกคนจงมาใช้แบบนี้ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับเขาก็ได้เขาอาจจะเหมาะหลายคนนะครับที่อ่านแล้วรู้สึกว่า
อืม ครับ ครับ
อยากทำงานในบริษัทต่อไป
ก็เหรอ
ใช่ครับ
เออ
เพราะเขารู้สึกว่าไปได้ดีแล้วเผลอๆเนี่ยรูปแบบการทำงานของบริษัทกับจัดการชีวิตจัดการเวลาเขาได้เหมาะกว่าการให้เขาออกมาทำอะไรบางอย่างเองด้วยซ้ำ
อืม
มีวันหยุดที่แน่นอนมีสวัสดิการที่ดีมีเพื่อนร่วมงานมีโอกาส
ใช่ อืม
หลายคนเลยนะครับจริงๆครับว่าอ่านแล้วไม่อยากลาออกเลยแต่ขณะเดียวกันบางคนก็รู้สึกว่าอ่านแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่จะออกไปทำอะไรบางอย่างของตัวเอง
ครับ อืมใช่คือสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอได้คุยกับคนเยอะที่ทำงานอิสระ
ครับ อืม
คืออาจจะส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าของงานฝีมืออะไรแบบเนี้ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะออกมาจากงาน
อืมอืมอืม อืมครับ
แล้วก็มามุ่งมั่นที่จะทำของตัวเอง แล้วก็มีคนบอกว่าก็เพราะว่าได้แรงบันดาลใจจากหนังสือการลาออกครั้งสุดท้ายของเต้ยเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม ครับพี่
และอันนี้เป็นประสบการณ์เขียนจากประสบการณ์ตรงของเราแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเต้ยก็ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือน
เป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานประจำไปทำงานตอนเช้า
อืม
เลิกตอน5 โมงเย็นแล้วก็มีความฝันอย่างคนหนุ่มสาว ออฟฟิศทั่วไปว่าวันหนึ่งเราจะได้ไต่เต้า
ครับ อืม
ในระบบขึ้นไปเป็นผู้บริหาร
ครับ
วันหนึ่งจะมีรถประจำตำแหน่ง
ฮะ
มีเงินเดือนมีสวัสดิการ
อืม
แต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างที่ไม่ใช่ระบบเป็นปัญหานะครับแต่ผมมีปัญหากับระบบเราไม่สามารถอยู่ในนั้นได้อย่างสบายตัวมากนักครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องหารูปแบบที่เหมาะกับเราซึ่ง
อืม อ่า อืม
ในวันที่คิดแบบนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าปุบปับบุ่มบามลาออกเลยครับ
ครับ
ผมวางแผนอยู่ประมาณ5ปี
โอ้ก็ไม่น้อย
เก็บตังค์คือถ้าเปรียบเป็นหนังก็ชอแชงรีเดมชั่นที่
อ๋อ
มีการขุดทรายทีละวันละนิดวันละนิดนะครับก็คือตอนนั้นก็เก็บเงิน
อ่า ครับ อืม
แล้วก็มองลู่ทางคร่าวๆว่าเอาถ้าออกไปแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อืม
จะอยู่ยังไงได้โดยที่ไม่มีรายได้เข้ามาในแต่ละเดือน
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยงานหนึ่งที่เราหลงใหลแล้วเรารู้สึกว่าในขณะที่ทำงานแล้วก็ทำได้ดีคือการเขียนหนังสือ
อืม
ก็พอจะมองเอกออกเล็กๆว่า ในวันที่ออกไปแล้วแล้วก็อาชีพนี้อาจจะมีภาวะของการมีรายได้0 บาทอยู่หลายเดือนเนี่ยเราจะอยู่ยังไงในรายได้0
อืม
บาทหลายเดือนนั้น
ครับ
แล้วก็ ก็โชคดีที่ เป็นความบังเอิญที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้อ่านด้วยคือหลังจากเราลาออกครั้งสุดท้ายเมื่อ7 ปีที่แล้วครับ
อืม
นี่ก็เป็นการที่ผมไม่ต้องลาออกจากที่ไหนต่อไปแล้ว
ลาออกครั้งสุดท้ายนี่หมายความว่าก่อนหน้านั้นเราทำมาหลายหลายงานแล้ว
ใช่ครับอยู่ในออฟฟิศเคยผ่านการลาออกบ่อยๆผมเป็นมนุษย์ขี้ลาออกคนหนึ่ง
อ๋อ
ที่ถูกตราหน้าประณามว่าแบบไอ้เนี่ยเลาะแหละ
อืม
เอาไม่เอาไหนแบบทำงานได้ที่ที่หนึ่งสั้นๆก็เปลี่ยนงานในช่วง5
อืม
ปีแรกนี่ 6-7 ที่เหมือนกัน
โอ้ครับ
ซึ่งใช้ไม่ได้แหละเป็นเด็กที่แบบว่าเลาะแหละมากครับแต่หลังจากนั้นพอเรามาเจองานที่รักก็
อืม
ซึ่งปัจจุบันก็ไม่รู้จะไปลาออกจากที่ไหนได้อีกครับมันก็เป็นคนทำงานอิสระอย่างนี้แล้ว
ต้องลาออกจากตัวเอง
ต้องลาออก
เมื่อกี้เต้ยบอกว่า มันจะมีอะไรบางอย่างที่เรา ควรจะทนแล้วก็สิ่งที่เราไม่ควรจะอดทนอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรจะอดทนในทัศนคติ
ผมเคยเห็น นักบอลนะครับพี่คุณเวลาเขาจะ ยืนตั้งเป็นกำแพงเวลามีอีกฝ่ายหนึ่งได้ลูกบอลฟรีคิกครับ
ครับ อ่าฮะ
เขากุมตรงไหนครับผมเห็นเขากุมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่า ถ้าเราจะถึงจุดที่แบบไม่อดทนแล้วอ่ะคือผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องปกป้องคือสิ่งสำคัญของเราครับ
อืม
เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดเราทำงานอยู่ในภาวะที่งานนั้นได้ลิดรอนเข้ามาทำลายสิ่งสำคัญของเราเนี่ยผมว่าเราไม่ควรทนซึ่งถ้าถามว่าสิ่งสำคัญคืออะไรเนี่ย
อืม
พยายามใช้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมานั่ง list ของตัวเองครับ
อืม
หนึ่งผมรู้สึกว่าสุขภาพ คือถ้างานนั้นเป็นงานที่
อืม
คุณต้องคลุกคลีกับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ตาคุณต้องใช้แสงเพ่งกับอะไรบางอย่างหรือว่า
อืม ยังไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนเลย ต้องใช้กับสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยผมว่าไม่ควรทนจริงๆนะครับ
อืม
หรือเราคุณต้อง เรียกร้องหารือกับทางเจ้าของงานเจ้านายผู้ประกอบการ
อืม
คือถ้ามันเป็นลิดรอนเรื่องกับสิ่งสำคัญในเรื่องร่างกายผมว่าเราไม่ควร
ครับ อืม
สองผมรู้สึกว่าเป้าที่เราต้องกุมไว้อีกจุดหนึ่งก็คือครอบครัว
ครับ
งานที่ไม่ค่อยได้เจอครอบครัวเลย
อืม
หรือมาทำให้เรากลายเป็นมนุษย์ขี้หงุดหงิด โกรธเกรี้ยวกับคนที่บ้านผมเคยเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
ออกไปข้างนอกนี่โค้งหัวหงอกับคนทุกคนเลยครับแต่กลับบ้านมันเครียดแล้วก็กลายเป็นตัวน่าเกลียดกับคนที่บ้านนะครับเราทำอย่างนั้นได้เลยนะครับ
อืม ระบายออก อืม ครับ
ผมก็รู้สึกว่าถ้างานมันบีบคั้นเราจะเป็นมนุษย์ประเภทนั้นเราก็ควรทบทวนว่าเฮ้ย มันไม่ต้องเครียดขนาดนั้นก็ได้ไหมมันมีงานอื่นๆที่เราไม่ต้องสูญเสียสิ่งสำคัญของเราไป
อืม อืม
สิ่งสำคัญอื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่อง ความหมายในการทำงาน
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าทำงานแล้วก็โอ้เราช่างรู้สึกไม่มีประโยชน์กับโลกใบนี้เลยมันเป็นงานที่ไม่ได้ก่อประโยชน์กับใครเลย
อืม
ซ้ำร้ายอาจจะเป็นงานที่ทำลายสังคมบางอย่างด้วย
อืม
ก็อย่าอดทนทำงานอย่างนั้นเลยครับคือเตรียมตัวหาวิธีขุดช่องหนีหรือวางแผนเลยเหอะอย่าไปมีส่วนร่วมกับกิจการธุรกิจแบบนั้นเลยจริงๆมันไม่ดีกับคุณในระยะยาว
อืม อืม ครับ อืม
อะไรทำนองนี้ครับพี่
อืม เต้ยมีความเห็นยังไงกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าคนไทยเนี่ยไม่มี สำนึกในการบริการหมายถึงว่า เราจะเห็นยกตัวอย่างง่ายๆแท็กซี่อย่างเงี้ย อันนี้คนบ่นกันมากว่าเรียกแท็กซี่แท็กซี่ก็ไม่ยอมรับคือจริงๆในบางประเทศเนี่ยเขาก็จะมีกฎใช่ไหมฮะแท็กซี่ต้องรับผู้โดยสารถ้าไม่รับนี่ก็ถือว่าผิดซึ่งทุกวันนี้เราก็เหมือนกับพยายามจะมีกฎแบบนั้นอยู่แต่มันก็ไม่เห็นจะ work ใช่ไหมฮะมันบางทีมันเป็นเพราะอะไรทำไมสังคมเราถึงเหมือนกับคนที่ทำงานบริการเขา เป็นเพราะเขาไม่มีความสุขแล้วเขาควรจะลาออกไหมเขาควรจะเลิกทำงานบริการไหมหรือว่า
โอ้นี่เป็นเรื่องที่ เป็นเหตุผลที่เราอยากจะมาคุยกันที่นี่วันนี้เลยพี่
อืม
คือ ผมรู้สึกว่านั่นก็เป็นศิลปะการป้องกันตัวของพวกเขาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้จริงๆแล้วค่าครองชีพมันแพงมากครับ
ครับ
คือคนที่อยู่ในสังคมเมืองตอนนี้อยู่ยากจริงๆนะครับ
อืม
เขาทำแบบนั้น เพื่อความเอาตัวรอดผมรู้สึกว่าแล้วมันมีรางวัลมอบให้กับการใช้วิธีแบบนั้นในการป้องกันตัวแบบนั้นของเขา
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจเราแต่สมมติถามใจแท็กซี่ถ้าเรามองในมุมเขาบ้างนะครับ
ครับ อ่าครับ
การปฏิเสธผู้โดยสารไทยแล้วไปรับผู้โดยสารต่างชาติเพื่อ รับทิปมากขึ้น
อืม
หรือมีช่องโหว่ในการหาผลประโยชน์ใดๆอื่นๆมากขึ้น
ครับ อืม
หรือเวลาเราพูดว่าทำไมร้านนี้ไม่ค่อยต้อนรับคนไทยเลย
อืม
บนสายการบินบางอย่างทำไมดูแลฝรั่งมากกว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าในทุกๆพฤติกรรมอ่ะมันมีรางวัลตอบแทนในการเสริมแรงมันมีเหตุผลเขาจริงๆคือถ้าเรามองในมุมของเขาก็มองว่าโอ้โหนี่มันเป็นวรยุทธ์ของเขา
อ่ามันมีเหตุผล อืมอืม ครับ อืม
มันเป็นศิลปะการป้องกันตัวของเขา
ครับ
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง
อืม
มีน้ำหวานเล็กๆน้อยๆ
อืม
เพื่อล่อแมลงเข้าไปเพื่อ กินมัน
อืม
เพื่อได้โปรตีนบางอย่างจากมัน มันมีเหตุผลในการสร้างทุกอย่างกลไกของมันมีเหตุผลมากเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นเราอยู่ในสังคมแบบนี้ผมว่าเราก็ต้องมีศิลปะการป้องกันตัวของเราเหมือนกัน
ครับ
ผมดีใจมากเวลาเห็นแอปพลิเคชันในการดูแลเรื่องแท็กซี่เฮ้ยผมรู้สึกว่านี่คือคนเมืองที่พยายามแท็กซี่มีศิลปะการป้องกันตัวของเขาใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนี้มีแอป ครับครับ
ไอ้นี่ก็มีศิลปะการป้องกันตัวของคนใช้แท็กซี่เหมือนกัน
อืม
เราอาจจะต้องอยู่แบบนั้นครับพี่กุลคือ
แล้วมันจะช่วยทำให้ระบบดีขึ้นไหมครับหมายถึงว่าสมมุติว่าเราแก้ด้วยการสร้างแอป เราไม่แก้ด้วยการไปเปลี่ยนแท็กซี่แต่เราสร้างสิ่งที่มันอาจจะช่วยทำให้สถานการณ์สำหรับเราเนี่ยดีขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเราจะทำยังไงให้สถานการณ์ที่มันเคยไม่ดีมันดีขึ้นหรือมันก็จะปรับเปลี่ยนกันเองว่าในเมื่อคุณไม่มีคนโบกแล้วเขาก็ต้อง หันมามองหันมาเรียกลูกค้าคนไทยบ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มันอาจจะกลายเป็นคุณธรรมในรูปแบบใหม่ที่แท็กซี่จะต้องสร้างระบบกันเองเพราะว่า
อืม
เริ่มมีตัวคานอำนาจกันขึ้นมาแล้วว่า
อืมอืม
ถ้าเขายังคงทำแบบนี้อยู่คนจะเทไปทางนั้นกันหมด
ครับ
ผมก็รู้สึกว่า รูปแบบของการอยู่ในสังคมคุณธรรมศีลธรรมและกฎระเบียบมันดิ้นครับมันจะค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆ
อืม อืม
คือถ้าเกิดคุณทำไม่ดีอย่างนี้บ่อยๆเขาก็เลิกไม่เลิกใช้แบบเลิกใช้คุณ
อืม
และหันไปใช้บางสิ่งบางอย่าง
ครับ แล้วการเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองหรือศิลปะการปกป้องตัวเองเนี่ย แต่ละคนเรา ศึกษายังไงเรารู้ได้ไงว่าชีวิตเราต้องการแบบนี้ เราอ่านจากหนังสือของเต้ยพอหรือเปล่า
ผมว่าแต่ละคนอาจจะต้องไปคิดวรยุทธ์ส่วนตัวของตัวเองครับ
อืม
คือผมเป็นแค่รูปแบบหนึ่งสำหรับคนที่เกิดมาแบบไร้แต้มต่อเป็นพนักงานตัวเล็กๆแล้วก็อยู่ในสังคมแบบนี้สังคมที่
ครับ อืม
ค่าครองชีพแพงขึ้นทุกวัน
ครับ
แล้ว ถ้าเราหารายได้ไม่เก่งแล้วเราทำตัวดีเนี่ยค่าครองชีพไม่ลดให้เราด้วยนะครับ
อืม
คือมันจะขึ้นไปตามกฎมันไม่ฟังเรามันมีกฎเกณฑ์ของมัน
ครับ ครับ
ถามว่าวรยุทธ์ต่างๆศิลปะการป้องกันตัวต่างๆที่เราได้มาหรือเราสร้างเพื่อเราตัวเราเองเนี่ยมันก็เกิดจากการโดนถีบโดนต่อย จากสิ่งแวดล้อมมาก่อน
อืม
เมื่อมันต่อยอย่างนี้มาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องกันมันด้วยวิธีนี้ ผมรู้สึกว่าการทำให้ตัวเอง ได้รับค่าตอบแทนที่ยุติธรรมอ่ะ เป็นศิลปะการป้องกันตัวของคนยุคนี้
อืม
คือถ้าเกิดคุณทำงานอยู่สายอะไรอ่ะคุณเป็นนักออกแบบเป็นช่างภาพเป็นพิธีกร
อืม
ถ้าให้แนะนำได้เลยหรือ ผมมีน้องมีเพื่อนเนี่ยผมก็บอกว่า ลองสำรวจดูคุณอย่าเพิ่งยอมรับเพียงแค่ค่าตอบแทนขั้นต่ำสุดของวิชาชีพไปพัฒนาตัวเองบางอย่างเพราะว่าค่าครองชีพเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
น้ำมันผมยังจำอยู่คร่าวๆเลยผมเคยเติมแบบ91อยู่ที่แบบ17 บาทต่อลิตรอ่ะ
อืม
ตอนนี้มันคือ48 บาทอะไรเงี้ยครับแต่ค่าแรงผมไม่ได้เห็นได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเหมือนกับค่าครองชีพเลยอ่ะ
ครับ อืม
ค่าแรงคุณพัฒนา ตัวคุณเองคุณเรียกค่าตอบแทนที่ยุติธรรมกับความสามารถอย่าเพิ่งบ่นแค่ว่าโอ้ยเจ้านายให้เราน้อยจังเลยเบื่อการทำงานไม่พอใช้ลองดูว่ามีหนทางใดหรือเปล่าที่แบบจะทำตัวเองให้ กินตังเขาได้ในระดับที่ยุติธรรมที่มันอยู่ได้ในชีวิตจริงๆครับ
ครับ งั้นเต้ยช่วยปฏิวัติค่าต้นฉบับนักเขียนเลย
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ผมพยายามจะดิ้นรนอยู่เหมือนกัน
<laughs> นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ค่าตอบแทนก็น้อย
ก็น้อยจริงๆครับผมจริงเลยนะครับ
หมายถึงว่าเท่าเดิมมานานมากแล้วละกันอ่ะ อืม
นักเขียนเลยอาจจะต้องมีโชว์ครับพี่มันเหมือนกับอุตสาหกรรมเพลงที่ล่มสลายไปทุกคนก็ต้องหายไปทางดิ้นไปทางโชว์ตอนนี้ผมเห็นนักเขียนหลายคนเริ่มไปพูดนะครับ
อืม ใช่อย่างเช่นแม้แต่เต้ยเองก็ได้รับเชิญไปพูดเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ เออ และกลายเป็นว่างานเขียนชิ้นหนึ่งครับเมื่อเทียบกับค่าพูดกลายเป็นค่าพูดเยอะกว่าอีกครับ
อ่าเห็นไหม
อันนี้ก็เป็นรางวัลเล็กๆที่ทำให้เราเริ่มกลายพันธุ์นะครับ
ครับ
DNA ภายในเราเริ่มกลายพันธุ์ว่าโอ้กว่าจะ ผลิตงานเขียนชิ้นหนึ่งโอ้มันได้ค่าตอบแทนแค่นี้เองเหรอครับก็ถือโอกาสนี้วิงวอนนะครับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็หันมาดูแลพวกเราด้วยนะครับ
ครับ เอออันนี้
ครับ
นี่ยังไม่หยุดยังไม่หมดนะ
ขอทดสอบดูหน่อยครับว่าศิลปะป้องกันตัวของพี่เป็นยังไงครับ
อ๋อ อืมเดี๋ยวนี้คนเราต้องหัดรู้จักระวังตัวไว้นะไม่รู้ปัญหามันจะเข้ามาตอนไหน นี่เต้ย จากที่ลาออกครั้งสุดท้ายนี่จนถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้ว
7 ปีแล้วครับ
7 ปีแล้ว ระหว่างนั้นมี เขาเรียกอะไรพอได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วเนี่ย มันก็คงต้องมีปัญหาบ้างอะนะมันไม่คงไม่ได้ราบเรียบมีความสุขตลอดอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นอุปสรรคหลักๆของการใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ
การรู้สึกไม่มีคุณค่า
อืม
ตอนทำงานตลอดมาตอนช่วงทำงานหนักๆในช่วง5 ปีแรกนี่ฝันเลยวันที่จะได้เดินหยิบหนังสือที่อยู่ในชั้นหนังสือที่ซื้อมาจากสัปดาห์หนังสือแล้วก็ทิ้งกองกองไว้
เออ
อยากดูหนังทุกเรื่องที่เราซื้อมาแล้วไม่มีเวลาได้ดู
ครับ
แต่มันสนุกอยู่งั้นอยู่ไม่กี่อาทิตย์แหละครับ
สักพักหนึ่งก็เริ่ม
ก็จะเริ่มหงอยๆเหงาๆแล้วก็เวลาอยู่บ้านแล้วมองตอนเช้าๆครับบ้านอื่นๆเขาออกจากบ้านไปนี่เป็น หนุ่มๆสาวๆออกไปครับ
ครับ
ทิ้งไว้แต่ตอนกลางวันกับคนแก่กับเด็กแล้วก็เราครับเหมือนทหารหนีรบครับพี่
อืม
รู้สึก
เออ
แต่ความไร้คุณค่านี่น่ากลัวจริงๆครับ
คนเรานี่ก็ต้องการเหมือนกับมีค่าหรือว่าเป็นที่เห็นในสังคมนะใช่ไหมครับเป็นที่ยอมรับ
ผมอยู่บ้านนี่คือปกติก็ไม่ค่อยรู้จักกับข้างบ้านอยู่แล้วครับออกไป
อืม
ทำสวนรดน้ำต้นไม้ตอนกลางวันนี่เขาไม่ค่อยเคยเจอเราเขายังนึกว่าเราเป็นแรงงานพม่าแบบว่า <laughs> อยู่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับคือ แล้วก็อยู่แบบเหงาๆคือถ้ามันไม่มีอะไรทำนี่เหี่ยวหงอยได้จริงๆครับ
ครับ อืม
ไม่ใช่เฉพาะคนเกษียณที่บอกว่าพอออกจากงานแล้วไม่มีอะไรทำแล้วหงอมแล้วก็ตายเลยนะครับ
อืมอืมอืม
เรารู้สึกมีความใกล้เคียงแบบนั้นมากเลยคือถ้าเกิดมันไม่มีอะไรสักอย่างที่เป็นภารกิจให้เกาะกลุ่มเนี่ยเผลอๆมันอาจจะรู้สึกเหงาๆเหี่ยวๆได้จริงๆวันนี้ก็ถึงเวลาที่แบบได้ทบทวนดูเฮ้ยมีอะไรบ้าง
อืม อืม
เฮ้ยเราเคยไปเที่ยวอินเดียมาแล้วเคยจดบันทึกไว้เยอะแยะมากเลยตอนนั้นก็ไม่รู้เล่าให้ใครฟังแล้วก็เฮ้ยถ้าว่างๆขนาดนี้ลองกลับมาดูแล้วก็
อืม อืม อืม
เขียนเป็นหนังสือได้นี่
ครับ
นั่นก็เป็นจุดแรกเลยครับเป็นหนังสือเล่มแรกหลังจากออกมาว่างงานก็คือการเขียนบันทึกการเดินทางที่เคยไปมาแล้ว
อืม แต่ว่าเหมือนกับว่าเต้ยก็เรียกตัวเองว่าเป็นคนเขียนวรรณกรรมเดินทางใช่ไหมครับแสดงว่ามีความสนใจในเรื่องการเดินทางเนี่ยเป็นพิเศษมากกว่า เรื่องอื่นๆหรือเปล่า
ตอนนั้นเป็นช่วงแห่งยุคสมัยผมรู้สึกว่าพอเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ยการเดินทางก็เป็นหนึ่งภารกิจที่จะทำให้เขาเปลี่ยนผ่านวัย
ครับ อืม
ผมเป็นหมวดที่ต่ำกว่ามาตรฐานในวัยรุ่นในคราวเดียวกันผมเป็นพวกขี้กลัวครับ
อืมหมายถึงเริ่มช้า
เริ่มช้า ตอนนั้นมันได้ความรู้สึกอยากได้สายตาของคนเวลาเห็นคนสารรูปอย่างเราครับว่าเดี๋ยวจะไปไหนเนี่ยจะไปอินเดีย
อืม อืม
อินเดียคนเดียวอ่ะคนเดียว
อืม
ผมชอบสายตาแบบนั้นเพราะเราไม่เคยได้แบบนั้นมาก่อนเราเป็นพวก
อืม
ตัวไม่เจ๋งในโรงเรียน
อ่า
ไม่ค่อยมีใครเห็นหัวมันเป็นช่องโหว่เหมือนกันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการเดินทางมันดีกับเรานะ
อืม
มันก็ได้เติมเต็มคุณค่าแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยเจ๋งเหมือนกันนะ
ครับ
แต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือว่าการได้ไปเรียนรู้ในระหว่างการเดินทางเพราะว่า คนขี้กลัวที่ไม่เคยมีประสบการณ์เดินทางคนเดียวที่ไหนๆเลยเนี่ยช่วงนั้นก็กลายไปว่าโอ้โหเสพติดมากเลยครับไปเที่ยวต่อเนื่องจากอินเดียก็ไปอีกหลายๆที่
อืม
แล้วก็ มันเหมือนกับคนอื่นที่เกิดเป็นนักกีฬาที่เขาสามารถวิ่งกัน บนลู่วิ่งแล้วเนี่ยผมอาจจะเริ่มช้ากับเขาแต่ว่าก็ได้เริ่มวิ่งแล้วเหมือนกันก็เริ่มเข้าลู่ทางกับเขาเหมือนกัน
อืม ก็วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ครับ อ๋อหลังจากนั้นก็ไปอีกเยอะเลย
ไปอีกเยอะเลยครับ
แล้วพอผ่านมาเนี่ย7 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็เดินทางมาเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ เรารู้สึกว่าอะไรที่ทำให้เราพอใจที่สุดที่เราได้ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานประจำ
ผมรู้สึกผมทำให้ผมชอบตัวเอง
อืม
ก่อนหน้านี้ผมก็เคย ชื่นชมคนมีชื่อเสียง
อืม
คนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์กดด่าโลกมองเห็นมุมลบมุมแง่รู้สึกเขาเท่มากเลย
ครับ อืม
แต่หลังๆมานี้เนี่ยพอผมได้ไปเดินทางได้เจอคนเล็กๆที่ไม่มีสปอตไลท์ใดๆส่องไปถึงเขาแต่เขาพูดว่าเนี่ยเขาชอบงานทอผ้าเขาชอบเหลือเกินเนี่ย
ครับ อืม
ผมชอบคนแบบนั้นมากเลย
คือมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำครับ
ไม่จำเป็นจะต้องมีสปอตไลท์ใดๆมาฉายถึงเขา
อืม
กับตัวผมเอง ถ้าวันนี้ไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยผมอาจจะเป็นคนที่อาภัพและน่าเวทนาที่สุดในหมู่เพื่อนก็ได้ทุกคนมีรถใหญ่ๆขับมีตำแหน่งแห่งที่ในบริษัทบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม
ทำกิจการสานต่อรวยร่ำรวยแต่งงานกันมีลูกมีเต้าน่าเชื่อถือ
ครับ
นี่คือคนตกงานคนว่างงานคนหนึ่ง สิ่งเดียวจริงๆที่ทำให้เรายังคงอยู่ได้อย่างยิ้มกับตัวเองในกระจกได้ก็แค่นี้ครับว่าถามว่าชอบชีวิตตัวเองเปล่า
อืม
ก็โอเคนะ
อืม
ผมเพิ่งแต่งงาน
อืม
ก็มีครอบครัวเล็กๆได้ดูแลทุกวันนี้ผมก็เป็นพ่อบ้าน
ครับ ครับ
รอเวลาสำคัญคือประมาณ 5 โมงเย็นภรรยากลับบ้านแล้วผมก็เสิร์ฟน้ำภรรยา
โอ้โห
อะไรแบบนั้นอ่ะคือมีเวลาให้เขาอะครับ
ครับ เออ
แล้วเราก็มีคุณค่าแล้วเราก็พอใจชีวิตตัวเองเหมือนกับที่เราเคยไปเห็นชีวิตเล็กๆระหว่างการเดินทางว่า
อืม อืม
ลุงคนนี้คุณป้าคนนี้น้องคนนี้เขาชอบชีวิตตัวเองจังเลยจากการทำสิ่งเล็กๆที่เขาชอบครับ
อืม ครับเนื่องจากที่ฟังเต้ยนี่ไม่ว่าจะเป็นการลาออก
ครับ
การทำงานอิสระหรือว่าการที่การเดินทางมันเหมือนกับว่าประเด็นคือการ ได้ท้าทายตัวเองนะหรือว่าได้เปลี่ยนตัวเองมากมากกว่าที่จะเป็นการเหมือนกับต่อต้านสังคมหรือต่อต้านงานลาออกไม่ใช่เพราะว่าเรารังเกียจ งานที่เราทำหรือคนที่นั่นแต่ว่าเหมือนกับมันมีปมอะไรบางอย่างที่เราอยากจะจัดการกับมัน
ผมรู้สึกว่าเปลี่ยนใหญ่ๆมันเปลี่ยนยากมากเลยครับ
อืม
คือ หลายคนหนังหลายเรื่องพูดถึงพีระมิดของความไม่เท่าเทียม
ครับ
ว่าพวกเราเป็นแค่มนุษย์ฐานล่าง
อืม
พวกคนที่เจ๋งๆกดขี่เราอยู่สามเหลี่ยมด้านบน
อืม
ผมว่าภารกิจผมไม่ใช่เป็นการโค่นล้มพีระมิด
อืม
เอาพวกข้างล่างพาพวกข้างล่างขึ้นไปข้างบน
อืม
แต่เราอาจจะอยู่ในพีระมิดนี้แบบไม่โดนพีระมิดทำลายครับเราอยู่ผมรู้สึกว่าคนเล็กๆเกษตรกร
ครับ อืม
ที่ใช้ชีวิตเล็กๆพีระมิดทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับ
ครับ
ราคาน้ำมัน48 บาททำอะไรเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้พึ่งพามันอย่างแบบได้โปรด
อืม อ่าฮะ
ให้เงินให้ความสุขเรามาแบบนั้นนะครับ
ครับ
พีระมิดจะทำอะไรไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมก็ต้องการสร้างที่ทางของตัวเองในพีระมิดแห่งนี้
อืม
ไม่ต่อต้านระบบ ไม่ต่อต้านเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในโลกที่ต้องใช้เงินแลกครับ
ครับ
เราไปยิ้มกับแม่ค้าแล้วแม่ค้าไม่ได้ให้ข้าวเรากินใช่ไหมครับผมอยู่ได้ทุกวันนี้ กับภาวะรายได้0 บาทหลายเดือนเนี่ย
อืม
ผมวางแผนจัดการเรื่องเงินของตัวเอง
อืม
ผมดูแลสุขภาพออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆดูแลครอบครัวคือเราใช้ชีวิตอย่างมีชั้นเชิงแล้วก็ไม่ไร้เดียงสากับมัน
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าผมต่อต้านระบบแล้วก็ไม่อยากใช้เงินไม่อยากดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณก็จะไปเจอค่ารักษาพยาบาลที่แพงมาก เดี๋ยวคุณก็เจอภาษีเดี๋ยวคุณก็เจอบิลเรียกเก็บนู่นนี่คือถ้าเกิดคุณไร้เดียงสากับมันครับ
ครับ
คือขอให้อยู่กับมันแบบเข้าใจมันคือยุ่งกับมันเพื่อให้มันไม่มายุ่งกับเราครับรู้จักมันแบบนั้น
มันอยู่ที่วิธีคิดแล้วก็เตรียมตัวฝึกฝน
ครับ
งั้นเราไปฝึกซ้อมกันต่อไหม <laughs> เพื่อชีวิตที่แข็งแกร่ง
ไปต่อ ครับ